วันนี้เราจะมาแตกประเด็นหลังจากที่ครม.มีมตินะคะคุณบักบั่นคุณผู้ชมคะว่าให้เว้นการเก็บภาษีธุรกิจสถานบริการโดยเฉพาะธุรกิจกลางคืนเนี่ยออกไปพร้อมกับเลื่อนการขึ้นภาษีบุหรี่ยาสูบออกไปอีกหนึ่งปีโดยให้เหตุผลว่าเป็นการลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการจากสถานการณ์โควิดค่ะ
อืม ครับรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และทีมเศรษฐกิจรวมถึงกระทรวงมหาดไทย ทำงานใหญ่ครับตอนนี้การดูแลเยียวยาภาคเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดกำลังกระจายตัวออกไปในแทบทุกวงการครับ ฮือฮากันมากที่สุด เมื่อที่ประชุมครม.รัฐบาลลุงตู่ ยังแจกใหญ่ใจดีครับ มติเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน ของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลลุงตู่
ค่ะ
ฮือฮากันทั้งเมืองครับ เพราะรอบนี้มีการ ออกมติเห็นชอบกับการเว้นการเก็บภาษีสรรพสามิตสำหรับธุรกิจกลางคืน และธุรกิจกลางคืนเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นธุรกิจสีเทา
ใช่ มีอะไรบ้างธุรกิจกลางคืนพี่โอ
อ่า รอบนี้รัฐบาลลุงตู่เหมารวมทุกประเภทที่ กรมสรรพสามิตเข้าไปจัดเก็บโดยอ้างว่าได้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะครับลุงตู่บอกว่าธุรกิจกลางคืนได้รับผลกระทบและถูกสั่งปิดนานที่สุดจึงต้องช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้เจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
แต่มีข้อแม้ว่า เจ้าของธุรกิจจะต้องไม่เลิกจ้างงาน นะครับดูแลพนักงานเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาทางสังคมและการตกงานเพิ่มขึ้น
อืม
จึงให้เลื่อนการปรับภาษีบุหรี่ยาเส้นยาวออกไปหนึ่งปี จากเดิมภาษีเนี่ยบุหรี่เนี่ยเขาจะขึ้นไปซองละไม่เกินหกสิบบาทขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งตุลาคมนี้คนจะสูบบุหรี่คนจะไม่สูบบุหรี่ไปเกี่ยวอะไรกับลุง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฟังก็อธิบายก่อนเพราะเขาบอกว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะจะต้องเก็บวันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้ก็ปรากฏว่าเลื่อนออกไปก่อนไปเก็บหนึ่งตุลาคมปีหกสี่
อืม อืม ครับมีการบอกว่าที่เลื่อนภาษีบุหรี่ออกไปเพราะเกี่ยวพันกับเกษตรกรผู้เพาะปลูกใบยา
เออ อืม
ยาสูบบ้านเราที่คนสูบอยู่เนี่ยใช้ใบยาจากเมืองไทยกี่ใบ
<laughs> แต่จริงๆเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะเพราะในคำชี้แจงของครม.นี่ก็บอกว่าเพื่อช่วยเหลือชาวไร่
อืม อืม
และผู้ประกอบการยาสูบ
อืม
อืม ช่วยเหลือชาวไร่
อ้าว
และผู้ประกอบการยาสูบ
เลยเว้นออกไปให้คนสูบบุหรี่กันหนึ่งปี
แทนที่จะขึ้นราคานะเออตามกฎตามเดิมตามเดิมตามกำหนดเดิม
อ่า เขาบอกว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการที่ตรงจุดหรือไม่ไม่มีใครรู้แต่มันมีคำตอบอยู่ในปลายทางว่าขยายออกไปได้หนึ่งปีบริษัทบุหรี่ยิ้มแฉ่งโรงงานยาสูบปรบมือให้
อื ไม่เห็นด้วย
ทั้งๆที่ว่าคนสูบบุหรี่ผมสูบบุหรี่ครับ ถ้าขึ้นภาษีบุหรี่ผมไปผมก็ ซื้อบุหรี่ครับ
ก็ยังสูบอยู่ไหม ก็ยังซื้ออยู่
และไม่ได้รับผลกระทบกับผมครับ
อืม สูบให้น้อยลงหน่อยไหมถ้าหากสมมุติว่ามีการขึ้นไป
คนสูบบุหรี่มีทั้งหมดสิบแปดล้านคนครับ
สูบให้น้อยลง เยอะอยู่นะพี่โอเยอะอยู่นะเยอะอยู่
อ่า และเขายินดีที่จะจ่ายครับ
อืม
ต่อมายังมีกับลดการปรับลดภาษีเครื่องดื่มนวัตกรรมที่มีส่วนผสมน้ำผักและน้ำผลไม้ซึ่งเดิมทีกรมสรรพสามิตเก็บภาษีน้ำหวาน
อืม
ตามดีกรีถ้ามีน้ำหวานเพิ่มขึ้น นะครับเขาจะเก็บที่ สิบเปอร์เซ็นต์เกินกว่า
ค่ะ
หก มิลลิกรัม
ใช่
นะฮะ เขาจะเก็บที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลุงตู่ให้เก็บแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องขอบคุณ
ใช่นี่ช่วยนะคะแล้วก็มีการค่ะ
นะ แต่ที่ แต่ที่ฮือฮามากที่สุดคุณวิลาสินี
ค่ะ
คือการเว้นภาษีธุรกิจผับบาร์และอาบอบนวดครับ
อืม
รัฐบาลลุงตู่ใจดีใจดีช่วยเหลือคนติดอ่างครับ
คือธุรกิจกลางคืนที่เขาพูดถึงเนี่ยนะคะมีผับ
อืม
มีเทค
ครับ
มีร้านอาหารที่จำหน่ายสุรา
อืม
มีอาบอบนวดมีสนามม้าแล้วก็รวมถึงสนามกอล์ฟด้วยพี่โออยู่ด้านหลังแบบนี้
ครับ มาดูครับคราวนี้เรามาดูขุมทรัพย์ของธุรกิจภาษีบาปและธุรกิจภาษีกลางคืนครับ
อืม ค่ะดูกันเลยค่ะ
ภาษีบาปถามว่าเราเก็บภาษีเหล่านี้ได้ปีหนึ่งเท่าไหร่ล่ะครับเบียร์ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าล้าน
สุรา ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้าน
ดูยาสูบ
โห เยอะนะคะเยอะที่สุดเลยเอ่อเยอะเป็นอันดับสอง
อ่า
หกหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ลุงตู่เว้นให้คนได้สูบบุหรี่ได้หายใจราคาเท่าเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือเจ้าของบุโรงงานบุหรี่ครับ
เออ
อาบอบนวดที่ลุงตู่ขยายระยะเวลาออกไปไม่เก็บภาษีเพราะคนเดือดร้อนจากการไม่ได้ลงอ่าง
ก็เสียปีหนึ่งแค่หนึ่งร้อยสิบสามล้านบาทเองอ่ะพี่โอ
ภาษีสรรพสามิตอาบอบนวด ในบ้านเราคนติดอ่างกันทั้งประเทศอ่างเต็มไปหมด
อืม
สองพัน กว่าอ่าง เดี๋ยวผมไปแฉเห็นว่าอ่างนั้นมันอยู่ที่ไหนบ้าง เก็บภาษีทั้งปีคุณผู้ชมคิดดูดิปีหนึ่งปีหนึ่งนับตั้งแต่มีการออกกฎหมายภาษีสรรพสามิตเก็บภาษีอาบอบนวด ได้แค่หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท
หนึ่งร้อยสิบสามล้าน
ไม่เกินนี้
อืม
ถามว่าอ่างคนไปกัน เยอะมากมายทำไมเก็บได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวผมแชร์ให้
ค่ะมีสนามม้าด้วยค่ะแปดสิบล้านบาท
เท่าไหร่ สนามม้าก็ได้รับการยกเว้นภาษี
ใช่มีไนท์คลับแล้วก็ดิสโก้เทคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านน้อยจัง
เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ มันแสดงว่ามันมีรูรั่วในกระบวนการจัดเก็บภาษีในธุรกิจบาปอยู่สามกลุ่มเมื่อกี้ที่ผมยกให้เห็น
อืม
แล้วภาษีบาปทั้งหมดที่เก็บภาษีทั้งหมดเขาเอาไปกองไว้อยู่ที่ไหนส่วนหนึ่งเอาไปใช้ในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
ภาษีสรรพสามิตคือภาษีที่รัฐบาลแต่ละประเทศสามารถกำหนดอัตราของตัวเองที่จะจัดเก็บเพื่อดูแลป้องกันสุขอนามัยของคนในประเทศได้เลยครับ เขาถูกเอาไปใช้เพื่อการนี้ นอกเหนือจากเอาไปบูรณาการประเทศพัฒนาประเทศแล้วเอามาใช้นี่
อืม
ในรอบสิบห้าปีนี่ไทยพับลิก้าพี่ตูมของผมทำไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวขออ้างอิง
ค่ะ อืม
สิบห้าปีกรมสรรพสามิตจัดเก็บมาทั้งหมดได้ไปพัฒนาประเทศ สองจุดสอง ล้านล้าน
เยอะมากพี่โอ
เอาไปมอบให้สสส ชื่ออะไรนะ
สสส ส่งเสริมสุขภาพ
ชื่ออะไรนะ อ่าส่งเสริมสุขภาพอะไรเนี่ย ที่ใช้กันละเนระนาดอยู่เนี่ยแหละ
สสส ดิฉันขออภัยจำชื่อไม่ได้
สี่หมื่นสี่พัน กว่าล้านครับ
อืม
บางทีไม่ใช่เฉพาะกิจของตัวเองก็ยังเอาไปใช้เอาไปให้
ใช่ เยอะ เยอะ สสส
อ่า
ได้เยอะนะคะ จากสรรพสามิต
สี่หมื่นสี่พัน กว่าล้านครับ
ค่ะ
เอาไปให้มหาดไทยคืนกลับไปให้มหาดไทยเพราะภาษีสรรพสามิตเวลาเขาเก็บ
ค่ะ
หนึ่งเก็บตามอัตราภาษีสรรพสามิตสองต้องให้เก็บ on top เพื่อกลับไปสู่ท้องถิ่นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีสรรพสามิต
ค่ะ คืนกลับไป
ให้มหาดไทย
หกหมื่น ล้าน
ให้ไทย พี บี เอส ในรอบสิบห้าในรอบเก้าปีเนี่ย
เก้าปี หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน
ปีหนึ่งไทย พี บี เอส ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเป็นขอทานไม่ต้องขาดทุน ได้ปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านและไทย พี บี เอส มีข้อกำหนดภายในอีก ถ้าใช้ไม่หมดเร่งใช้หน่อยเถอะ
ไม่ต้องคืน
ไม่ต้องคืนเป็นการตีงบประมาณแบบเช็คเปล่าครับ
อืม อืม
นี่มีปัญหาไหมล่ะ
อืม
หมื่นแปดพัน กว่าล้านปีหนึ่งเก้าพันเก้าร้อย
ใช่ พัน
กว่าล้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ไม่เกินสองพันล้าน
กว่าล้าน
ประมาณนั้นนะคะ
ให้กองทุนกีฬา
เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ
เห็นไหมการเก็บภาษีเขาเอาไปใช้เพื่อการนี้มันไปตกอยู่ในมือคนเหล่านี้ อ่ะมาดู
ค่ะ
การจัดสรรภาษี ทั้งหมดทั้งมวลที่รวมไป ที่เก็บไปเนี่ยผมรวมมาไว้เป็นแบบนี้
อืม
ในแต่ละปีเก็บไว้
ค่ะ
ภาษีมหาดไทยสุราเบียร์ได้ไป
หกหมื่น
สสสได้ไป
สี่หมื่นสี่ค่ะ
คุณดูแต่ละปีครับ สี่พันเป็นเป็นอาจิน
คือเพิ่ม เพิ่มขึ้นทุกปีอ่ะ พี่โอ ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง สองพันหก ห้าสอง สองพันหก
สสสเป็นหน่วยงานเดียวที่มีรายได้จากการจัดเก็บภาษีบาปและคืนไปให้ตามกฎหมายที่กำหนดมากกว่างบประมาณของกระทรวงที่มีเสนาบดีกำกับอีกครับ
อืม
ผมว่าได้เวลาที่ต้องลื้อ
อืม
การใช้ภาษีเอากลับไปอีกเมื่อกี้
อ่ะ ไทย พี บี เอส เมื่อสักครู่นี้ค่ะหมื่น
อะ ไทยพีเมื่อกี้ผมบอกว่ากฎหมายกำหนดบอกว่าต้องเอาไปประมาณ
หมื่นแปดพันล้าน
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ไม่เกิน สองพันล้านดูอัตราการจ่ายในแต่ละปีตอนนี้
สองพันล้าน
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาท
แปดสิบเจ็ด ล้านเมื่อปีห้าเก้า นะคะ
ผมมีเงินในแต่ละปีสำหรับการบริหารจัดการสถานีโทรทัศน์
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทผมทำได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ
เยอะมาก เยอะมากนะคะ
อืม
กองทุนพัฒนาการกีฬาค่ะ ได้มาสองปีก็คือรวมกันทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ
เมื่อ ‘ลุงตู่เว้นภาษีเหล่านี้ คนเหล่านี้จะกระทบหรือไม่ อย่าบอกนะครับ ว่าสสสจะได้งบเท่าเดิม อย่าบอกนะครับ ว่าไทย พี บี เอส จะได้ภาษีเท่าเดิม
อืม ก็ลดไปแล้วอ่ะ
ในอัตราเดิมต้องลดลงนะครับถ้าไม่ลดลงผมจะตามไปแฉต่อไป
ลดไปแล้ว ลดไปแล้ว <laughs> ค่ะ
นะต่อมา มาดู การเก็บภาษีให้ไทย พี บี เอส นี่ผมแยกเป็นรายปีเลยนะเอามาจากไหนบ้าง
อืม กรมสรรพสามิต
ตอนตั้งต้นเอามาจากกรมสรรพสามิต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาจากกรมศุล รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน
อืม
ปีห้าสองเอามาจากสองกรมอีก สองพัน กว่าล้าน
ไล่มาเรื่อยเลยค่ะ ห้าสี่ห้าหก
อ่า
เนี่ยจากทั้งสองกรม แล้วปี ห้าแปด ได้สาม สามที่นะพี่โอ
สามที่
มีกรมสรรพสามิต กรมศุลกากร แล้วก็กรมบัญชีกลาง
อืมตอนแรกแจกไดเรกตอนหลังมารวมกลุ่มกันอยู่ที่นี่
อ๋อมารวมที่กรมบัญชีกลางแล้วค่อยแจกจากกรมบัญชีกลาง
อ่าหลังจากถูกด่า <laughs> ว่าเข้ามาที่กรมภาษีเสร็จก็ไดเรกตรงไปที่
<laughs> ถูก ถูก ไทยพี
ไทย พี บี เอส และงบประมาณแบบนี้เขาเรียกเป็นงบประมาณตีเช็คเปล่าครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีแผนงานไม่มีการดำเนินงาน ไม่มีกระบวนการเนี่ย ทั้งหมด สองพัน กว่าล้าน นี่เอาไปใช้สบายใจเฉิบ
อืม ค่ะ
นะอ้าวคราวนี้ มาดู ภาษีสรรพสามิตยาสูบ
เออนี่น่าสนใจ
ในรอบสิบห้า ปีภาษีสุราและภาษียาสูบคุณไล่ดู ภาษีเบียร์ด้วย นี่รวมมาได้ สองจุดสอง ล้าน นะครับนับถึงปี
ล้านล้าน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า ค่ะ
นี่ผมรวบรวมได้แค่นี้
อืม
คุณดูปีหนึ่ง
โอ้พี่โอ
ภาษีสุราตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน จากในในปี สี่หก นะ
อืม
ภาษียาสูบ สามหมื่นสามพัน ภาษีเบียร์
ค่ะ
สามหมื่นหกพัน หลังจากนั้นเพิ่มทุกปีครับ
มันเพิ่มขึ้นทุกปีอ่ะ
เพิ่มขึ้นทุกปี
เนี่ยพี่โอดูสิจากประมาณ
มา อืม
สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นสามพัน สามหมื่นหกพัน มาเป็น หกหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่นห้าพัน แล้วก็ แปดหมื่นหกพัน
สามเท่าตัวครับ สองเท่าสองเท่าเศษ
ในระยะเวลา ในระยะเวลา สิบห้า ปี
ใช่ มันแสดงถึงอัตราการเติบโตของธุรกิจเหล่านี้ครับ
อืม ค่ะ
อาณาจักรของธุรกิจกลางคืนนะครับไม่ธรรมดาครับ ธุรกิจกลางคืนเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากนิเคอิเอเชียน
ค่ะ
ได้นำเสนอนิเคอินี่คือของญี่ปุ่นนะครับได้มาสำรวจ ในธุรกิจกลางคืนในประเทศไทยเมื่อเดือนเมษายนนี่เอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสิบสาม ค่ะ
เขาบอกว่า มูลค่าธุรกิจกลางคืนในประเทศไทยที่เกี่ยวพันกับภาษีบาปไม่ว่าผับบาร์บุหรี่เหล้ายาอ่างอาบอบนวด
อืม
น่าจะอยู่ที่ประมาณปีหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
อืม
ขณะที่ South China Morning Post ของฮ่องกง ได้ร่วมกับสำนักข่าว เอ พี มาสำรวจเหมือนกัน
ค่ะ
ธุรกิจกลางคืนในประเทศไทย แล้วก็ไปสอบถามมูลที่ Empower Empower Foundation ซึ่งทำงานด้านสิทธิและผู้ขายบริการทางเพศรวมถึงแรงงานในสถานบันเทิงยามค่ำคืนพบว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของธุรกิจกลางคืนที่รัฐบาลลุงตู่ใจดีใจดีเว้นภาษีให้ สูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท
อืม
เยอะไหม
เยอะค่ะ สูง
สูง
อืม
การเว้นภาษีกลางคืนโดยเฉพาะอาบอบนวด เรื่องภาษีบุหรี่ก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ
จึงกลายเป็นเรื่องฮือฮามาก ตอนนี้มาดูการเก็บภาษีของเขา เดิมที่พรบภาษีเขาเก็บอย่างเงี้ยซิกาเลตเก้าสิบ
อันนี้ยาสูบนะ
ตอนนี้คิดเป็นซองครับ เห็นไหม คิด
ต่อมวน
ต่อมวลมวลละบาท
อืม บาทยี่สิบสตางค์ค่ะ
บาทยี่สิบ นะครับเห็นไหมที่เขาปรับใหม่ตอนนี้ข้อบังคับนี้ไม่ถูกนำไปใช้ จนหนึ่งปี
หนึ่งตุลาคมปีหกสี่
นะเนี่ย
ถึงจะใช้ตัวเลขใหม่
บุหรี่อื่นๆคิดห้าสิบสตังค์
ค่ะ
ต่อมวล
ค่ะ
ถามว่าสิ่งเหล่านี้มาตรการเหล่านี้ดีไหมดีที่จะสกัดกั้น
ยาเส้น อืม
การบริโภคการสูบบุหรี่ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนแต่ขยายวงออกไป
แต่ว่าในลักษณะของการเก็บโดยหลักการพี่โอคือเขาต้องการให้ลดปริมาณการสูบลงเพราะว่าอะไร
อืม ถูก
เพราะว่าถ้าหากสูบแล้วเนี่ยปรากฏว่างบประมาณหรือว่าการใช้จ่ายที่จะนำไปใช้รักษาคนที่ป่วยที่มาจากการสูบบุหรี่เหล่านี้เนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่านี้หลายเท่าตัว
ถูก การเว้นภาษีตรงนี้ ไม่ได้มีผลกับเกษตรกรครับถ้าจะช่วยเหลือเยียวยาไปช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกใบยาเลยครับ การเว้นภาษีให้ผู้ประกอบการ
อืม
ที่ผลิตบุหรี่ออกมาขายใครอะได้ประโยชน์นะครับลุง
ในบ้านเราก็มีผู้ที่นำเข้าบุหรี่ที่เป็นยักษ์ใหญ่ต่างชาติก็หลายราย
ถูกและเสียภาษีไม่ถูกต้องเป็นกรณีพิพาทอยู่ด้วย ไม่ต้องพูดถึงว่าคือใคร
ค่ะ
ภาษีบาปที่เก็บไป จึงมี ผลอย่างมากกับระบบ และเป็นการป้องกันการขยายตัวของระบบครับ คราวนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องเรื่องหนึ่งที่บอกว่าฮือฮาครางงือกันทั้งระบบเมื่อครม.รัฐบาลลุงตู่เห็นชอบแบบยกกระบี่ เว้นภาษีอาบอบนวด อาบอบนวดในบ้านเรามีสองประเภท
ค่ะ
ธุรกิจอาบอบนวดที่เป็นสปา นวดตัวเพื่อสุขภาพ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลลุงตู่เนี่ยใจดีใจดีปรบมือให้เลยครับ ได้ออกประกาศมาชุดหนึ่ง บอกว่าคนที่อาบอบนวดตัวเพื่อสุขภาพ ที่เป็นสปา
อืม
ได้รับการเว้นภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ธุรกิจอ่างคือธุรกิจอาบอบนวด ที่มี ผู้หญิงให้บริการ มีการเก็บภาษีเดิมที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังแก้ภาษีใหม่มาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และคิดตามรอบรอบละพันบาท
อืม
ตามคิดภาษีน้ำ
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าเราเก็บภาษีได้ทั้งหมดปีหนึ่งออกกฎหมายนี้มาดีดีนานนานละเก็บภาษีได้ปีหนึ่ง สูงสุดคือหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาท
เมื่อสักครู่ที่ให้คุณผู้ชมดูไปเนี่ยภาษีทุกอย่างเลยที่สรรพสามิตเก็บ
อืม
เมื่อเมื่อสักครู่ปีตัวเลขห้าเก้า
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสามล้านบาทอ๋อขออภัยหกเอ็ดปีหกหนึ่ง
เนี่ย อ่าหนึ่งร้อยสิบสาม
หนึ่งร้อยสิบสามแล้วที่พี่โอบอกว่าเก็บได้มากที่สุดตั้งแต่เคยมีการเก็บภาษีมาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วจะ
มีการตั้งคำถามกันดังๆว่าแล้วตกลงไอ้ธุรกิจอ่างอาบอบนวดที่เจ้าของเปิดให้บริการกันเต็มบ้านเต็มเมือง มันมีจำนวนเท่าไหร่และธุรกิจนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
อ่ะมาดูกันค่ะ
นี่คือธุรกิจอาบอบนวดทั่วฟ้าเมืองไทยที่รัฐบาลลุงตู่ใจดีใจดีเว้นภาษีให้ ยาวไป
อืม เอาแค่เฉพาะในกรุงเทพนะพี่โอนะห้าสิบเขตของกรุงเทพมหานคร
อาบอบนวด อืม ครับ อืม
คือเพิ่มจากสามร้อยเก้าสิบเป็นห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ปกติสถานบริการอาบอบนวดเขาขอใบอนุญาตครับขอยากยากแต่บ้านเราจากสามร้อยเก้าสิบแห่งในกทมนะเพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแห่งใครอนุญาตกระทรวงมหาดไทยครับ และกทม
อืม
ปัจจุบันมีสถานอาบอบนวด
ปัจจุบัน หกร้อยสองแห่งค่ะ
ทั่วประเทศไอ้นี่ที่รอบกทมและปริมณฑล
อ่า ค่ะถ้านับรวมกับสถานที่นวดที่ผิดกฎหมายเนี่ยที่เขาไม่ได้ขออนุญาตนะ
เออ
ไม่มีใบอนุญาตถ้าไปตรวจเนี่ยผิด
แตกเขาเรียกแตกใบอนุญาต
เออ สองพัน แห่ง
สองพัน แห่งครับ สองพัน แห่งได้สิทธินี้ในการเว้นภาษีแล้วไอ้ สองพัน แห่งเนี่ยมันอยู่ที่ไหนล่ะครับ ธุรกิจอาบอบนวดอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ อันนี้เราเก็บรวบรวมตัวเลขมาให้ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด ถึงปี ห้าหก นะคะคุณผู้ชม
อืม
คือพี่โอบอกว่าพยายามหาละ หาได้ล่าสุดเนี่ยคือปี
อืม
ห้าหก
ครับ
มีหลายที่ค่ะพี่โอ เอาเริ่มจากบางแคก่อนไหม
อ้าว บางแคเนี่ยมีสามราย
เออ
หลักสี่นี่มีอยู่ตอนนี้จากแปดรายเหลือสองราย
สายไหม
สายไหมมีสองราย
คันนายาว ไม่มีเอ่อ
ไม่มีแล้ว
สะพานสูง
สะพานสูงสาม
วังทองหลาง
หนึ่ง
คลองสามวา
อืม
บางนาไม่มีวัฒทวีวัฒนา
บางนาปิดหมดแล้ว
ทุ่งครุบางบอนนี่ไม่มี
อ่ะ ไปดูต่อ
ค่ะ ลาดพร้าวไม่มีนะคะ มีบึงกุม
อ่ะ หนึ่ง
บึงกุมค่ะ สาทรบางคอแหลมไม่มี
บางซื่อนี่หนึ่ง
ค่ะ มีราชเทวี
หก
คลองเตย
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะพี่โอ แหล่งเหรอ
ไม่รู้
เออเยอะจัง
อยู่ที่ อยู่ที่
พื้นที่อ่ะ เป็นพื้นที่อ่ะ
พื้นที่
เดี๋ยวก่อน พี่โอ คลองเตยเนี่ยจากปี ห้าสิบ อยู่ที่ สี่ ปี ห้าหนึ่ง ไม่มีปิดไปหมด
อืม
แล้วอยู่ดีๆ ปี ห้าสอง มันโผล่มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยเหรอ
ไม่รู้
โอ้โห
นี่ดูใครออกใบอนุญาตล้วนแล้วแต่มี under the table ทั้งสิ้นเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดู
ค่ะ เขตประเวศมีสองบางพลัดมีเจ็ด
สอง อืม
จอมทองมีห้า ดินแดงมีแปด สวนหลวงมีสิบสี่ แล้วก็วัฒนาเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
พรีสโปรดไปดูที่คลองเตยทำไมจู่ๆมันหลักสิบแล้วขึ้นมาเป็นร้อย ไปตามหากันได้ว่าใครอนุญาต
อืม
คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
ถามว่าธุรกิจอาบอบนวด สองพัน แห่งเก็บสูงสุดที่ผมเล่าให้ฟังเคย top
ร้อยสามสิบเท่าไหร่
on top อยู่ร้อยสามสิบกว่าล้าน
มันประหลาดอะพี่โอตัวเลขมันประหลาดมาก
อืม
เพราะว่าถ้าหากมี สองพัน กว่าแห่งมันควรจะเก็บภาษีได้มากกว่านี้นะคะ
อืมเคยมีการศึกษาจากสถิติการเก็บภาษี
ค่ะ
เกี่ยวกับธุรกิจอาบอบนวดเว้นภาษีอาบอบนวดเมื่อไหร่มันไปกระตุ้นให้คนไปใช้บริการอาบอบนวดและมันจะทำให้คนไปเที่ยวและก่อให้เกิดการค้าประเวณีที่สังคมไม่พึงประสงค์มากขึ้นคุณวิลาสินี
ค่ะ
มีการศึกษาพบว่าธุรกิจสถานบริการอาบอบนวดในแต่ละแห่งจะมีผู้ให้บริการ
อืม ค่ะ
ประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อย คน
ค่ะ
ผู้ให้บริการถ้าเทียบเป็น สองพัน แห่งก็เอาสองร้อยไปคูณก็ตกประมาณ ห้าหมื่น อ่ะ
อืม
ห้าหมื่น คนที่เป็นผู้ให้บริการปกติการทำงานจะทำงานเป็นรอบครับรอบหนึ่งก็ตกคนหนึ่งทำงานประมาณ สองถึงสาม รอบ
ต่อวัน
ต่อวัน
ค่ะ
นะครับรายได้เดิมทีตกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ต่อคนคุณคิดว่าปีนึงเท่าไหร่ครับมีการสำรวจออกมาธุรกิจนี้จะมีมูลค่าตกประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านจนถึง เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปี
นี่ นี่เป็นการศึกษานะคะ
นี่เป็นการศึกษาปรากฏว่าในธุรกิจนี้
อืม
ผลการศึกษาในรอบ สิบ ปี พบว่ามีการจ่าย under the table กันระทึกระทมเลย อาบอบนวดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บอกว่ามีมูลค่า สองหมื่นสามพัน แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ บอกว่ามีตกประมาณ แปดหมื่นเก้าหมื่น กว่าล้าน เจ้าของกิจการได้รับเงินเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน
สี่หมื่นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ที่เหลือเอาไปไหนครับไปจ่ายสวย ให้แก่คนมีสีสาร่วม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นต่ำ
อ
นี่คือืเงินนอกระบบ
ม อืม แล้วไปเว้นภาษี
แล้วไปเว้นภาษีให้เขา
อืม
อ่ะผมพามาดูนี่อีก มีคดี
นี่ค่ะ
ที่ฮือฮาปัตตภีอยู่ในปัจจุบันในการจัดเก็บภาษีที่ได้หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทไม่เกินนี้ครับ มันเป็นเพราะนี่ครับ เพราะเวลาเขาเก็บภาษี เจ้าของสถานประกอบการบอกว่า ผม จ่ายในฐานะเจ้าของสถานที่
ค่ะ
แต่ ค่าบริการที่เป็นรอบนั้นผมไม่ใช่รายรับ เมื่อเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตไปจัดเก็บภาษีที่คิดจากรอบ เขาไม่ให้ สู้กันถึงฎีกาครับเป็นคดีตัวอย่างที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพถึงมาตรฐานการจัดเก็บภาษีอ่างครับ คุณวิลาสินี
คดีนี้วันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้เป็นคดีระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัด
อืม
New Sloopy Night Club ฟ้องใคร ฟ้องสรรพสามิตเป็นจำเลยที่หนึ่ง ฟ้องคุณธีรชาติคงสิริวรกุลเป็นจำเลยที่สอง
เออ
คุณสานิตร่างน้อยจำเลยที่สาม
อันนี้อธิบดีกรมสรรพสามิตครับ
แล้วโดนกันไปจนถึงจำเลยที่แปดซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิต
หัวหน้างานที่สำคัญที่สุดคุณสุรพลสุประดิษฐ์
ใช่เป็นจำเลยเป็นจำเลยที่เจ็ดปรากฏว่าคนที่เขาฟ้องเนี่ยเขาบอกว่า
รองอธิบดี
โจทก์ประกอบกิจการสถานบริการอาบอบนวดโดยคิดค่าบริการจากผู้ใช้บริการรอบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เออ
แยกเป็นค่าห้องสองร้อย
อ่า
และค่าบริการพนักงานอีกห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
โจทก์มีรายรับต่อรอบจากค่าห้องสองร้อยบาทส่วนที่เหลืออีกห้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นของพนักงานผู้ให้บริการ
อ่า
โดยพนักงานดังกล่าวไม่ได้เป็นลูกจ้างของโจทก์แต่อย่างใด โจทก์ได้นำรายรับจากค่าบริการต่อรอบสองร้อยบาทไปยื่นแบบแสดงภาษีสรรพสามิตปรากฏว่าเขาจะปฏิเสธว่าห้าร้อยห้าสิบบาทนั้นไม่ใช่รายได้จากเขา
<laughs> เออ ไม่ใช่ของเขา คดีนี้สู้กันทั้งศาลชั้นต้น สู้กันถึงศาลอุทธรณ์
ค่ะ
และสู้กันถึงคดีฎีกาครับ ว่าตกลงรายรับต่อรอบเนี่ย ที่ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นรายรับของคุณ
ค่ะ อื
หรือแค่สองร้อยบาทที่คุณว่าที่คุณหักมาจากผู้ให้บริการคือหมอนวดเนี่ย
อันนี้เป็นคดีที่ตลกมากพี่โอเท่ากับว่าคุณเปิดสถานที่คุณก่อสร้างสถานที่โดยคุณที่ไม่รับผิดชอบเรื่องของการให้บริการ
เออ เออ
และพนักงานก็จะไม่ใช่คนบริการของคุณ <laughs> แต่สุดท้ายเนี่ยศาลฎีกา
ศาลฎีกาตัดสินครับ บอกว่าเวลาที่คิด ให้คิดจากรายรับทั้งตัวเจ้าของสถานที่และตัวผู้ให้บริการ
ใช่
และคิดภาษีเต็มจากพื้นฐานนั้นส่วนที่เหลือยกฟ้องหมด
ค่ะถูกแล้ว <laughs> ค่ะ
คุณเชื่อผมไหม นี่คือคดีฎีกานะที่ผมเอามาให้
ใช่ค่ะ
ฎีกาตัดสินปีไหน
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ศาลตัดสินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ปัจจุบันการเก็บภาษีอาบอบนวด ที่ได้ภาษีปีหนึ่งหลักหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทนั้น ยังเก็บเป็นรอบแบบนี้ไม่ได้จนปัจจุบันครับ
อืมเห็นช่องโหว่เห็นปัญหา แต่สุดท้ายยกภาษีให้เขา
สุดท้าย ยกภาษีให้อาบอบนวดมาคุณผู้ชายเราไปสนองนโยบายรัฐบาลกันเถอะ
ค่ะเอาละ